สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิระเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเพื่อโทร0659467028ค่ะหรือดีไลน์0659467028เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ีที่259นะคะรายการละ200บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ ในการที่สองค่ะในการที่สามนะคะ ในกันที่สี่ค่ะในกันที่ห้านะคะ ในการที่6ค่ะในกันที่เจ็ดน,น,นะคะ ดูลชอบดูลใช่สนใจทักลไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพาเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะขอบคุณค่ะ